มื้อนี้มีวิธีมาแนะนำการที่เราบีบน้ำส้มออกจากมะยมเด้อจ้าเด้อ โดยที่จะเอามะยมนี่ไปเชื่อมเนาะจ้าเนาะพี่น้อง คนกะดึกไปต่อยมะยมมาจ้ะ ไปต่อยมะยมมาแล้วก็จะมาล้างทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ ทำความสะอาดแล้วก็จะปล่อยให้เพิ่นสะเด็ดน้ำหน่อยหนึ่ง แล้วก็ จะมาเตรียมใส่ถุงพี่น้อง เตรียมใส่ถุงบรรจุเนาะจ้ะเนาะ เพื่อที่ จะเอาไปแช่ช่องฟรีซพี่น้อง เป็นหยังคนกะดึกคือต้องเอามะยมไปแช่ช่องฟรีซเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าผลไม้สดนี่ถ้าเราเอาไปแช่ช่องฟรีซเวลาที่เพิ่น อั่น น้ำแข็งละลายแล้วเนาะจ้ะเนาะ หน่วยเพิ่นก็จะได้เหี่ยวเนาะจ้ะ เวลาที่เราเอาออกมาจากช่องฟรีซลูกเพิ่นก็จะได้แบบเพิ่นคายน้ำน่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะเป็นนิ่มๆเนาะจ้ะเนาะ แล้วรู้บ่เราเอาออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราเอาออก คันเราเอาออกมาจากช่องฟรีซแล้วเรามาปล่อยไว้พักหนึ่ง เพิ่นก็จะน้ำแข็งอยู่ในลูกเพิ่นก็จะละลายเนาะจ้ะเนาะ แล้วลูกมะยมก็จะเป็นนิ่มๆเนาะจ้ะ นี่ล่ะ ขั้นตอนการเอาน้ำเปรี้ยวเพิ่นออกนะเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง โดยที่ผิวมะยมนี่จ้ะจะบ่ได้แตกบ่ได้เสียหายเลยเนาะจ้ะเนาะ แล้วเวลาเราเอาไปเชื่อม เนื้อผิวเพิ่นก็จะออกมาสวยพี่น้อง จะบ่เป็นเปื่อยเป็นยุ่ยเนาะจ้ะเนาะ เนื้อจะบ่ได้แตกบ่ได้เสียหายจ้ะ โดยที่ หลังจากเราเอาไปฟรีซไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เราก็จะนำ มะยมนี่ออกมาเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราก็จะมาเทออกจากถุงพักไว้ ให้น้ำแข็งอยู่ในลูกเพิ่นละลายเนาะจ้ะ พอน้ำแข็งเพิ่นละลายแล้วเราก็มาทำการบีบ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 เอาน้ำส้มเพิ่นออกพี่น้อง เราบีบนี่เนื้อเพิ่นจะบ่ได้แตกบ่ได้เสียหายเลยเด้อจ้ะ เราบีบจนว่าหน่วยเพิ่นเหี่ยวพู้นล่ะจ้ะ แล้วเราก็จะเอาไปพักไว้เนาะจ้ะเนาะ แป๊บหนึ่งเพิ่นก็จะคืนรูปกลับมาเป็นลูกมะยมเหมือนเดิม แล้วหลังจากนั้น เราก็จะเอาไปเชื่อมได้ โดยที่เนื้อผิวเพิ่นนี่บ่ได้แตกบ่ได้เสียหายเลยเด้อจ้ะเด้อ สิสิสวยมากเลยจ้ะ วิธีนี้บ่ต้องใช้ปูนเด้อจ้ะ บ่ต้องแช่น้ำปูนจ้ะ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากลองเอาไปเฮ็ดไปทำเบิ่ง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ว่าเนื้อเพิ่นจะออกมาสวยเหมือนคนกะดึกว่าบ่เนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่เราเชื่อมแล้วพี่น้อง เนื้อเพิ่นก็จะออกมาเป็นเนื้อผิวมะยมจั่งซี้ล่ะจ้ะ เนื้อดีๆเลยจ้ะ บ่แตกบ่เสียหายเลยจ้ะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ว่าจะออกมาคือคนกะดึกว่าบ่เนาะจ้ะเนาะ โดยที่เอาไปแช่ช่องฟรีซเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปแช่ช่องฟรีซแล้วจั่งมาบีบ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 เอาน้ำส้มเพิ่นออกจ้า ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อพี่น้อง เคล็ดลับดีๆจ้า